แต่ว่าคนเราเรียนเก่งไม่เก่งอะไรมันไม่แน่นอนเพราะว่ามันมีการผลสำรวจออกมาแล้ว
สำรวจอะไร
อันนี้ชัดเจนนะฮะเขาบอกว่าผลสำรวจการเรียนแล้วชีวิตหลังการเรียนความสำเร็จในเส้นทางชีวิตของการศึกษา
ชัดเจนอะไร อืม อืม
ว่าเป็นอย่างไร
เป็นยังไง
เขาพบว่าพวกนักเรียนเกรด A แบบคุณมนตรีแบบอะไรเงี้ยนะ
อืม
นักเรียน A พวก A กลุ่ม A ทั้งหลายเนี่ย
กลุ่ม A
ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นวิศวกรเป็นหมอต่างๆพวกนี้
อืม อืม อืม
แต่พวกนักเรียนเกรด B เกรดรองไปจากเกรด A
อืม
พวกนี้ก็จะเรียนบริหาร นะฮะคุมธุรกิจแล้วก็จะมาคุมพวกนักเรียนเกรด
อ๋อ
A อีกที ถูกไหมเพราะว่าในสุดก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจไง ไอ้พวกเกรด
ก็บริหารเออ
ก็จะมาบริหารใช่ไหม
เออเออ
พวกนักเรียนเกรด C
เออเกรดซี
เกรด C นี่ก็เรียนแบบพอดีพอดีผ่านนะ
อ่า
แบบนะผ่านไปได้พวกนี้ก็จะกลายมาเป็นนักการเมือง
อันนี้ปริมปริมนะ
มาเป็นรัฐมนตรีเออ
อ่า
มาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คุมพวกเกรด A กับเกรด B อีกทีหนึ่ง
แล้วเกรดดีอ่ะ
ทีนี้พวกนักเรียนเกรด D
เออเกรดดี
เป็นนักเรียนหลังห้อง พวกนี้ก็แบบสุมหัวกันอะไรตอนเรียนก็ไม่ค่อยได้เรียน
เออ เออ
นะมีการแกล้งครูแกล้งอะไรต่างด้วย
เออ
พอจบมาเรียบร้อยปั๊บพวกนี้มันผ่านมาแบบไม่น่าผ่านนะนะ
เออ
พวกนี้ก็จะมาทำตัวเป็นแก๊งใต้ดิน
อ่า
ใช่ไหมมีทำอะไรลักอะไรต่างๆนี่นะต่างๆแล้วก็จะมาคุมพวก A B C อีกที เพราะว่าแก๊งใต้ดินนี่คุมได้หมดคิดดูสิหวยราคายังลงไม่ได้คิดดูนะครับถ้าไม่ได้แก๊งนี้มันจะทำได้ไงถูกไหมครับถูกไหมครับ
เออ โอ้จริงนะ
ได้หมดทุกอย่างถูกไหมครับ
เออ
ใช่ไหม ทีนี้มันนักเรียนเกรด F
เอามีเกรดหนึ่ง
มันมันสอบแล้วตกทันที
เออ
พวกนี้ไม่ยี่ละ
สอบสอบตกทันทีเลยสอบปุ๊บ
โดนรีไทร์โดนอะไรไม่สนใจ
ไม่แคร์
พวกนี้ก็จะมาทำตัวเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้รอบรู้กลายเป็นโหร กลายไปต่าง แล้วพวกนักเรียนทุกกลุ่มก็จะเข้ามาหาโหรทั้งหมด และนักเรียนคนนี้ก็จะบอกว่าอยู่ได้กี่ปีจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ บอกได้หมดถูกไหมครับ
เอ่ออันนี้ออกรายการไม่ได้นะครับ เพราะได้
ฮะ
แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
โอ้
เออแต่ว่า
ไม่ได้บอกอะไรไม่ได้พูดอะไรเดี๋ยวสิยังไม่จบ
เอาไม่จบ
แต่มันมีอีกกลุ่มหนึ่งทรงอิทธิพลที่สุด
เอามีกลุ่มดิ
การเรียนก็ไม่แน่นอน
เออ
บางทีก็ได้ A
เออ
บางทีก็ B บางทีก็ C บางทีก็ D อะไรก็แล้วแต่
เออ
เก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่เป็นผู้ที่ทรงอิทธิพล
อืม อืม
นักเรียน A B C D ไม่กล้าต่อแวด้วยไม่กล้าเข้ามาหือ
อืม อืม
ไม่กล้าต่อรองมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
กลุ่มนี้เรียกชื่อสั้นๆว่าเมีย